สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พี่อ่อนค่ะ
สวัสดีครับผมนะฮะเจอกับพวกเราสองคนกันเช่นเก่าเช่นเคยกับรายการ Zabb_ชวนชิมนะฮะกับผมและอ่อนน้อยนะครับ
บีพิรดาค่ะ
ครับผมวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชิมกันด้วยนะครับผมจะพาคุณผู้ชมมาชิมนะสำหรับท่านใดที่หิวแล้วตอนนี้นะครับ
หิวหรือยัง
อ่าฮะกับก๋วยเตี๋ยว
บะหมี่จับกัง
บะหมี่ ใช่แล้วก๋วยเตี๋ยวบะหมี่จับกังนะครับผมนะครับเป็นร้านที่อร่อยที่สุดแล้วเราจะพาทุกท่านไปพิสูจน์
ในจรัญสนิทวงศ์46
เราจะพาทุก
แล้วก็
ท่านไปพิสูจน์ความอร่อยกันนะฮะที่ซอยจรัญ46เนาะ
ของเราหลายคนหิวบีก็หิวเหมือนกันแต่ว่าหลายคนบอกว่าอยากกินอาหารที่แบบเส้นๆหน่อย
ครับ อ๋อหิวเหมือนกัน
กินข้าวกินอะไรก็เบื่อแล้วนะคะวันนี้เราจะพาไป
ใช่แล้ว
Zabb แบบม่วนซื่นเลย
แบบชิมกันแบบให้อร่อยไปเลยวันนี้สำหรับท่านใดที่หิวตามเรามาเราจะพาไปพิสูจน์ดูกันแล้วกันครับ
ใช่แล้วอร่อย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าของคุณอะไรคะ
สวัสดีครับนี่คือเจ้าของร้านนะครับผม
คุณอะไรคะ
สุทธิมาค่ะ
ค่ะ
คุณสุทธิมานะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบะหมี่จับกังแห่งนี้ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดนะครับในซอยจรัญ46นะครับผม
ค่ะ เปิดมานานหรือยังคะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวของเราเปิดมานานแล้วค่ะก็ร่วมประมาณตั้งแต่ปีพ.ศ.
แล้วนะคะ
2535
พิเศษตรงไหนบ้างทำให้หลายคนติดใจ
ก็ อ๋อถ้าพิเศษขอเน้นเลยนะคะ
นะคะ
เป็นเส้นบะหมี่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หมูแดง ก็ทุกอย่างอะค่ะ
หมูแดง ค่ะกินแล้วอิ่มเลยนะคะ
พิเศษทุกอย่าง อิ่มค่ะ ลูกค้าต้องการทานเยอะเราก็ให้เยอะ
ค่ะ
ทั้งอิ่มทั้งอร่อยทั้ง ไม่ขี้เหนียวเครื่องใส่ทุกอย่างครบค่ะ
อ๋อใช่แล้วนะคะ
ครบเครื่องเลยค่ะ ต้องชิมดูก่อน
เปิดบริการตั้งแต่กี่โมงครับผม
เปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะคะ Delivery เลยค่ะ
แล้วหลายคนอยากทราบว่าราคาเท่าไหร่
ครับผม
ราคาแต่ก่อนนี้
อยากมาทาน
25 30 แต่เดี๋ยวนี้ก็ข้าวของแพงก็อยู่ที่เน็ตที่
อ๋อแต่ก่อน 25
30 บาทค่ะ
ค่ะ
ถ้าพิเศษก็ 40 บาท
ค่ะ
ไม่เชื่อต้องลองชิมดู
ค่ะ
เพราะลูกค้าจากที่ไกลๆก็มา
ค่ะ
ครับ
ช่วงนี้เราไปดูดีกว่าว่าเครื่องปรุงหรือว่า
ครับ อือฮึ
บะหมี่จับกังของเรามีอะไรบ้าง
ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปชิมก่อน <laughs> หิวแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวตามพวกเราไปเลยกันแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับผมครับ ปริมาณเท่านี้ประมาณราคาเท่าไหร่ครับ
ค่ะ
ก็ 30 บาทถ้าลูกค้า
อ๋อ 30
30 บาท
ไม่สั่งพิเศษก็
บาท
30 ค่ะ
เห็นบะหมี่นี่มีเขียวเหลืองด้วยเป็นบะหมี่อะไรบ้างคะ
อ๋อ บะหมี่เหลืองนี่จะเรียกก็มันก็สูตรเดียวกันนะคะ แต่ถ้าบะหมี่เขียวเขาก็จะเป็นบะหมี่ที่แบบบะหมี่หยกอะค่ะ
ค่ะ
ก็จะเรียกคำว่าบะหมี่หยกใช่กับแต่สูตร
ค่ะมีอยู่ 2แบบเนาะ ค่ะ
แล้วความพิเศษแต่ละเส้นแต่ละสีเนี่ยครับ
ทำเหมือนกันค่ะ ความพิเศษคือบะหมี่ของเราเน้นทำใช้ไข่ค่ะ ไข่เยอะค่ะ
ค่ะ
ปริมาณแป้งก็นุ่ม ใช้แป้งอย่างดีอะค่ะ แล้วก็ไข่ก็พิเศษไข่เยอะๆหน่อย
ค่ะ
เส้นทำให้เส้นเหนียวนุ่มอะค่ะ
พูดแล้วเห็นแล้วหิวและอยากกิน
อยากกิน
แต่พิเศษ
ด้วย
อา
กว่านั้นก็คือหมูแดงหมูแดงเราถึงเครื่องเลยค่ะ เราเคี่ยวอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะ
รับรอง
ครับผม
ที่อื่นเป็นหมูต้มแต่ของเราหมูแดงทำเองค่ะ
ขายดีทุกวันไหมคะ
ดีทุกวันนะคะ
ค่ะ
บางทีก็จะได้ลูกค้าโรงงานมาสั่งที50ห่อ100ห่อก็มีค่ะ
ค่ะ จะมีแบบว่า
ทั่วๆไป
ถ้าใครอยากทานแห้งหรือว่าอยากทานน้ำด้วยก็มีเนาะ
มีค่ะ น้ำซุปก็แยกไปต่างหากไงคะมีค่ะ
เออ ค่ะใช่แล้ว อันนี้อะไรคะ อันนี้เป็นอะไรอะคะ
เป็นพริกดองอะค่ะ
ค่ะ เป็นเครื่องปรุง
พริกดองเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุงนี่ไม่ได้เน้นเราเครื่องปรุงมันก็ทั่วไปอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ความอร่อยของเราเราเน้นบะหมี่กับ
ค่ะ
หมูแดงแล้วก็เกี๊ยวอะค่ะ ความอร่อยของเราเพราะว่าถ้าเครื่องปรุงมันก็ทั่วๆไปมีอยู่แล้ว
ค่ะ
โอเคครับผมใครที่ได้เห็นแล้วการวิธีการทำแล้วก็นะฮะในส่วนของเส้นนะฮะกับ ก๋วยเตี๋ยวบะหมี่จับกังเนี่ยนะครับหลายคนคงจะหิวกันแล้วนะครับผมนะฮะ
งั้นก็เชิญชิมเลยค่ะ
ก็ เชิญชิมได้
ทุกคนเชิญชิมเลยค่ะ
<laughs> อนุญาตแล้วนะฮะ
พิเศษอาจจะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านก็ได้ค่ะวันนี้เนาะ
ใช่แล้วครับผมครับ
เราคงต้องลากันไปก่อนนะคะบีพระดาค่ะ
ลาไปก่อนนะครับกับผมแล้วอ่อนน้อยกับ Zabb ชวนชิมนะฮะเดี๋ยวเราจะไปชิมกันวันหลังวันนี้จากลากันไปก่อนสวัสดีครับ